ยานที่เราจะขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ชื่อ Hyperspace ที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง
Your hands, arms,
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นตัวที่เป็น
inside the vessel during your entire mission.
Hyperspace นะครับ
Keep restraints securely fastened and watch your young pilots.
为确保安全，执行任务期间请坐好，将你的胳膊和手脚收好在侦察舰里，保持安全装置紧扣，并照看好同行的小飞行员。
ตอนนี้มืดสนิทเลยครับมองไม่เห็นอะไรเลย เหมือนกำลังขึ้นอยู่ขึ้นข้างบนครับ
我係藍中隊隊長，全部戰機報到。
Blue six standing by.
我係 Blue Two 第一，藍中隊四號報到，藍中隊六號準備就緒。
Blue five standing by. 第一，
藍中隊七號準備就緒。
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นเนินอีกแล้ว
全部戰機聽指令進入超空間，推進。係咩嚟㗎？全部戰機戒備。
तीन दुश्मन point four four से आ रहे हैं।
係陷阱，全部戰機散開。
大家等陣，等我嚟進攻先。
โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวโอ้ย โอ้ย
藍隊七號，你冇事啊嘛？
仲要快，Go go go！
น่ากลัวจริงๆเร็วมากๆเลย โอ้โห โอ้
Great job out there. May the Force be with you, always.
โอ้ สุดยอด
各位機師，歡迎貴航，
สามนาทีสิบวิ
請留喺你嘅座位度坐好，等偵察艦完全停泊，然後帶齊你嘅隨身物品喺你嘅左手邊離開。 Please remain seated until your vessel comes to a complete stop.
โอ้สุดยอดมากเลยครับ
Gather your belongings and exit to your left.
请大家在座位上坐好，等侦察舰完全停稳，然后带齐随身
หัวใจวายมามาหัวใจวายแน่เลย โอ้น่ากลัวจริงๆ
从你的左侧离开。
เอาอีกรอบไหมโอ้โดมบอกเอาอีกรอบไหมเล่นคนเดียวเหอะหัวใจจะวาย โอ้ โอ้ย หัวใจจะวาย ไปเร็ว โอ้อัมเฟีย
เราจะมา
ให้บทความสรุปหน่อยได้ไหมครับ เมื่อสักครู่
สิบเต็มสิบกระชากแรงดีเร็วดีแต่ตอนกระชากมันมัน คอมันเบี้ยว
ตะกี้สามนาทีสิบวินะ
แล้ว เออก็ ก็ได้อยู่นะ
perfect ไม่มองไม่เห็นอะไรเลย
มัน โอ้โหเนี่ย
มันเร็วมาก
บูนปูป้าม ก็สิบเต็มสิบ